3 เดือนที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา สัพเพ สัตตา สุขิตา โหนตุ ขอให้ญาติโยมเทวดาทั้งหลาย เป็นสุข เป็นสุขเถิด ก็ได้แต่แผ่เมตตาให้ญาติโยมทุกคนเนี่ย เหมือนวันเนี้ย วันที่อาตมาก่อนจะออกมา อาตมานั่งกรรมฐานตั้งแต่ตี 3 ตอนที่พักก็แบบเกือบตี 1 แล้ว พักไปประมาณสัก 2 ชั่วโมงกว่าๆ ตี 3 อาตมาลุกมา อาตมาก็นั่งรำพึงธรรมที่อาตมาได้ปฏิบัติ อาตมารำพึงธรรมว่า โอ้ ทบทวนอะ ว่า เออ ชีวิตเรานี่ได้เข้ามาบวชในศาสนา ฉันนิดเดียวเราก็อยู่ได้แล้วชีวิตพระ เราไม่ต้องมามีอะไรเลย เราก็ไม่ต้องห่วงกังวล จิตเราเนี่ยตั้งเมตตาจิตให้ทุกคนมีความสุข ระลึกนึกว่า เออ การปฏิบัติเนี่ย ขนาดว่าเราสุขในฌานนะ สุขในจิตที่เราสงบอะ เราก็ได้พบความสุขภายในใจของเราว่า โอ้ สุขในฌาน สุขในสมถะนี่แหละ เราก็ยังมีความสุขถึงขนาดนี้ ได้แต่นึกว่า เออ แผ่เมตตา เอาคาถาหลวงพ่อเกษมมาภาวนา แผ่เมตตาว่า 3 เดือนที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา สัพเพ สัตตา สุขิตา โหนตุ ชนาอันว่าชนทั้งหลาย สรรพะทั้งปวง คนทั้งหลายทั้งปวง สุขิตา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ก็แผ่เมตตาอย่างนี้แหละ แผ่เมตตาไป โอ้ มาถึงตี 5 โยม ฟ้าผ่ามาทางนี้ ปุ้ม มาแล้ว ลงสู้เอาเลยฝน โอ้ ทั้งๆ ที่ไม่มีเค้า ฝนก็ลงเลย โอ้ ตกหนักด้วย เมื่อวานตอนออกกรรมฐาน นั่งพิจารณา โอ้ เทวดาเขารู้ ขอให้ญาติโยมเทวดาทั้งหลาย เป็นสุข เป็นสุขเถิด ก็ได้แต่แผ่เมตตาให้ญาติโยมทุกคนเนี่ย เหมือนวันเนี้ย